นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะ โต อะระหะ โต สัมมา สัม พุ ทธัส สะ โอ้ยหลอดบ่ได้
โอ้ย ม่วนหลายเนาะไม่ออกเนาะม่วนเนาะ
โอ้ยสุดๆบ่ค่ะดอย
ม่วนอยู่ไม่ออกม่วนอยู่บ่
ม่วนบ่ม่วนบ่ เป็นจังได้ให้คอมเมนต์มาได้แม่เด้อ
พระอาจารย์มันหลอดอยู่บ่เพิ่นว่า
หลอดบ่ข่อยมื้อนี้
หลอดอยู่ดอกขาน้อยกำลังใจมาแห้ง เอาไม่ออกเมื่อตาฟังกับขาน้อย นิมนต์ต่อ
สิเทศกันมาที่เด้อ
โดย
สุดบ่สุดจังว่ากัน บัดนี้ กล่าวถึงนางมาที่พาย ไพนาป่าไม้ใหญ่ จนตะเวนคำคายพนังลาเต้าเข้ม พอนางมาหอดห่วงเขาหอมหอมบอนเป็นหอมพองแต่มาหอดห่วงเขาน้อยแผ่กระใจ ด้วยว่าเทวดาดาวแปลงกายกะเพน เลียเดกากะทำให้ส่วนเสิง ตัวหนึ่งทำเป็นไอแปลงเป็นเสือคงขยงเลียนเตนตันไว้จะบังทาง ตัวหนึ่งแปลงเป็นเสือเสือเหลืองตัวขนาดโพดพันเตนตันไว้เจ้าปองทาน ตัวหนึ่งแปลงเป็นเสือลาสันสีสัตว์ใหญ่ จังว่าตันปองไว้ทางหน้าหอมพาน อันว่ากันละญาน้อย ขันมาเห็นกายานสานเคียงสาบันแข็งกระด้าง ยังบ่เป็นโอ้ ตอนนั้นคนคิงขามดอกผังตายตัวสันหันว่าพระแม่เจ้าลืมเนื้อลาหลวง เจ็ดนางคิดหวังลาน้อยอ่อนสองเสียงคือกันนาสาเลียนที่อยู่ของคอยทาม นางจึงวางคาตามันไว้ได้เวียงวอนก้มกราบวางสาธุเด้อ ตอนนี้นาน โอนขันสิปันมากมายให้เครื่องหนึ่งขันเนียนหลังสาสีก็ยังยืนตันทางบ่อยนั่งไปได้ ถึงว่านางนวอนไหวแสนเทียงห้อยเหล่าอันว่าเทพาทวนเจ้าบ่มีให้ป้องสิไป จนตะเวนคำคายเฮียงบายจวนสิตัวสามสัตว์เดินวนวกให้หลีกหนี้ไปแล้ว มาที่เจ้าปันเนื้อจางเดินตามทาง หีบเลงเพียงว่าลูกตัวเองสิคงพอย อยู่ท่าลาวเสาละทน หาบคาตาเล่นลมมุมป่าถึงสลังของโบตาสีมาลาดอยู่วางทางข้าจางจอย งอยงาสมละงมเงินเดือลงมันแค่ปามสาลีเอิง เอิงเอิงเอิงกันหาแม่เจ้ามาฮอดแล้วคำแก้วเจ้ายุงใส เหลือว่าพวกเจ้าได้ลีสอนว่าโศกโลกคำเนือง กุกทอได้แห่งมิตรเงียบเสียงบอกขันตาน นางจึงไปทวนไหวสมภารโพธิราชว่าพี่เอ๋ยอันว่าลูกอ่อนน้อยของข่อยกะเล่าอาย ขอให้พระจงเกลือได้วอนโปรดปาเนียนน้องถอนคอยกูนาภายได้ใครควรคำแจ้ง หานว่าขัวมาหน่อยทั้งสองส่วนข้าพี่เอ๋ยเป็นเหตุด้วยอันใดแท้ดวง แต่นานพงที่สาเจ้าสันดอนบ่มีปากสงบอยู่เนียงบ่มีเอื้อเจ้าเอาฟัง หันหลังสู่บ่มีจาตันต่อพนังทวนไหลซ้ำหลายครั้งกะบ่จำนางกะโศกะด้วยหลายประการติงเติมทุกท้องฟ้าได้ก่อยกันเคลื่อนกัง ทุกมานั่งแขนพอปันตายดอมสุขทั้งคิดถึงลูกน้อยพอปันฟ้าเจ้าลันเตง หันหนึ่งเดืองเพ้นดังเขาหลวงกวงพาสวมินคนคมลมทับเจ้ากระเดดินบ่เตียงได้แล้ว ตัวแต่วิบากเบื่องพ้อยภาคสิเป็นเสียงมาที่ทนพวกขวัญได้หำเนียนเขียนความ ว่าเพียง ยตอนนี้นาน ว่าจังว่าในตอนนี้ข้าสิมลานาเมียนเป็นผีเสียจากพระองค์แล้วขันบ่เห็นลูกน้อยพนังลาม ส่วนสิตายนั่นละนา สาธรรม ยอง นอเดิม เถิงแม่นางนวอนไหวแสนเทียงหอยเล่าวันว่าพระเวทเจ้ากะทรงนิ่งบ่เตียงได้แล้ว นางจึงเผาวิ่งเล่นนำหอยดูตามสะพังน้องกะซองดูดอยดอม นางกะโบนามวนเขาคำตะเวนคามตีนางตำต่อยตองทางอ่องว่าลูกมัน เจ้าอย่าได้โยซาเงียปาเลียปางูสิกาดคำเงย มากินเฟืองไฟหวานน้อยมาเงี้ยวยามแลง แม่ได้เปียงเปียดกวนขันไว้ได้สมควร เลือกถ้าไว้ลูกอ่อน มันย้อนแม่ลังแล้วมาแก้วสมแม่ปาดโอ ว่าขันอาแม่นี่เอิงเอยสาลี เอิ เอิ้นคำใดก็เลยมิดอิงเตียงบ่มีสิ่งที่ไขขาน บ่เห็นสองกุมารปะแลลงในน้ำมาที่เลยนอลงคนโยสาสีตั้งหลายเล่าเนื้อกวางขาบเจ้าก็ลงน้ำจุ่มจม เปิดใบบัวแล้วกากมหมอบซองหางอ้อยดูตามสะพังน้องกะบ่มีพ่อน้อย กลับขึ้นมานอทวนเจ้าสันดอนพญาเวทพันหาเหตุใส่น้องเจ้าเอาบ่แม่นของ ว่านางลักลินโซอยู่ในป่าพยังทนป่าเผือดผิดในกามมีบ่หวังพัวกะบดน้อย กลับคืนมาหาเรื่องไฟนำตาหาลูกพ้องดูถูกอายพลืมทิมบ่พร้อม นี่ละน้องมาที่เอ๋ยเพิ่นว่าสร้างเปิดไว้ ไล่ป่าบ่หวานสร้างป่าห่างนี้ไกลวังว่าสาวเข้าน้ำหงไก่วังกวงควายลงต้มน้ำควายเส วังบ่มีบ่แพ้ไปลงกัวแต่บ่วงตม มาที่เอ๋ยเจ้าอย่าพี่ตีไข่ ทำกินแกงไก่ไข่บ่เจ็บปวดเนื้อไผสิหูหอมปวด ขันแม่นหาผัวให้ มาที่นางนกคนใหม่ไข่ของนางเครื่องสิเม็ดอ้อจอยดอกเครื่องสิเม็ดอ้อยจอย ขยะแก้ บ่เอาเลยนั่นละนา สาธรรม โย เดิม ตัวนี้นานมาที่เจ็บปวดเนื้อ ตัวนานพระเวทเว้าท้อนานกะเสยโยบ่มีจาม มาที่เวทนาอกดังสิติอกมอย ว่าเพียง สั่งมาทำเวียนคอย หาขบวนหลายเรื่องเทน้องอายนับแต่นี้จากเมือง วังพระเผาผูกผัวแก้วผู้เดียวนี่แล้ว หาว่านางโลภเลี้ยวมัวมืดกามมาคนว่าเลื่อมถ้าเป็นความแจ้งจึงคอยพันขอเมีย นางหักมาเพียรเลี้ยงพะวงทำทางลวงถ้านางทำบ่ถูกต้อง งเสินทอนจงปังงาน เสียหัวงอกไม่ ยอมเปียสาลาภาพขันนางทำบ่ถึงต้องพนังนอง จงเจริญนั่นละนา พี่พระองค์ นอเดิม ตัวนานพนังแลนน้ำหอยในดงดอยป่าไผ่พนมไม้ ไผ่พนมกวางเหี่ยมาพันมัวมืดมีมัวสาตื่นเต้นท่านเขาระวังข่าว มีโมสากูนางข่าวเจียเบียนแห้งบางพวงสนินเต้นตื่นเต้นต้นไม่ตื่นพนาง พระแม่เจ้าได้มนปาคมนามคมคำคมเจ้าคอยข้านไปนาม เมียนเจ้ากาเป็นเส้นทั้งไกลสิบมาโยนพระแม่เจ้าขณิพายอยู่ผู้เดียว เลยบ่เห็นสองลาอันดาลาทั้งโคมาที่โนอยู่บ่ได้ก็ให้ ทางมโนนั่นแหละนะ น้อมโย เพื่อนจังว่าสุมโมเจ้าผู้พัวมากวายเมียงเอ้ยสมใส่เจ้าผู้พัวมาคำคงจังว่าตนที่ตนต้องทิ้งมันแก้ว แนวได้แม่ได้หามาแล้วทั้งมันแก้วมันเผือกว่าสิมาแจกน้อยพันให้ท้อกัน อย่าพากันไปเล่นเนินเดียนสายมันสิเก่า สางเลี้ยนอแก่นเจ้าตัวน้อยข้าบ่แพ้ ทั่วนานเห็นว่าบ่ได้เรื่องก็ขึ้นสู่อาสม ก็ไปทวนพระสันดอนเจ้า พาก็เลยบ่จะเบาแนวใดจากอย่างจังว่านักขนาดตานขันได้ กะบ่จาม ทั่วแต่นานกับสูญเสียงตามาที่มัวมืดมาแล้วเหตุขนิ่งลูกน้อยก็เลยลมเจ้าเท้าลง เหนื่อยสาลบลมจะเป็นลมลมเท้าจังว่าดาวดาวเด่นลงดินดินเดียวเดียว ลมลงพุ่มดอกไม้ มาที่ลาม จังคอยตายนั่นละนา สาธรรมนะโย ง น้อม สาธุ
ฮะ จบเดี๋ยวป่ะนี่
จบแล้วกันหน่อย
ห่วยฟังเพิ่นไปเว้ย เนาะไม่ออกเนาะ
เกือบสิบ่รอด
ห้าวเราฟังเพิ่นไปก็ยังม้วนไปม้วนไป ม้วนอยู่ไม่ออกม้วนอยู่บ่ เออ ผู้ใดว่าม้วน คอมเมนต์มาแน่ <laughs> คอมเมนต์มาแน่เนาะ อันนี้คือพระอาจารย์คำดีเพิ่นได้ให้ ธรรมะ ในการเทศเสียงเนาะ ให้เสียงเป็นธรรมะทาน